สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ช่อง LALALACE เหมือนเดิมนะคะ กลับมาพบกับมินอีกแล้วค่ะทุกคน ช่วงนี้นะคะอย่างที่มินได้ลง Instagram ไปว่ามินได้ย้ายเข้ามาอยู่ในหอใหม่แล้วนะคะ ทุกคนจริงๆ ยังจัดห้องไม่ค่อยลงตัวอะไรสักเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าอาจจะมีคลิป room tour ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ เมื่อทุกอย่างลงตัวแล้ว เพราะว่าตอนนี้ยังซื้อของมาตกแต่งห้องแล้วก็แบบเอ่อ plan ว่าจะซื้อต้นไม้ซื้อนู่นซื้อนี่มาเยอะแยะไปหมดนะคะทุกคนมีไอเดียแบบหลากหลายมาก โอเค วันนี้นะคะมินก็เลยอยากจะมาทำคลิปอัปเดตสักเล็กน้อยเนาะว่าในช่วงเวลาหลังจากที่มินออกมาจากกักตัวเนี่ยมินได้ไปทำอะไรมาบ้างแล้วงานที่มินทำคืออะไรกันแน่นะคะ เพราะว่าเห็นหลายคนแบบสงสัยกันมากเลยว่า เอ๊ะกลับมามินมาทำงานอะไรกันแล้วทำไมแบบดูยุ่งยุ่งดูอะไรเงี้ยโอเค เดี๋ยวต้องบอกก่อนนะคะ ทุกคนว่าตอนเนี้ยมินน่ะได้กลับมาทำงานเดิมนะคะ ที่มินเคยทำก่อนจะไปเป็นแอร์ซึ่งงานเนี่ยมีชื่อเรียกว่าฟรีแลนซ์ละกันนะคะทุกคนฟรีแลนซ์เนี่ยก็จะมีหลากหลายอาชีพ ซึ่งฟรีแลนซ์เป็นแค่ชื่อเรียกบุคคลที่ไม่ได้ทำงานประจำนั่นเองนะคะ ซึ่งของมิ้นเนี่ยมิ้นทำสายวงการว่าอีเวนต์ค่ะทุกคนอีเวนต์เพื่อนๆสามารถไป search หาใน Google ได้นะคะ เดี๋ยวมิ้นจะแปะให้ดู ก็คือ อธิบายสั้นๆก็คือมิ้นอาจจะไปเป็น staff หรือว่าไปเป็นล่ามหรือว่าไปเป็นตำแหน่งใดๆก็ตามที่เขาต้องการตามงานอีเวนต์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานสัมมนาจัดประชุมจัดนิทรรศการ หรือว่าจะเป็นจัดงาน จัดออกบูธสินค้าการแสดงอะไรพวกนี้นะคะ ทุกคนก็จะรวมอยู่ในพวกอีเวนต์หมดเลยนะคะ หรือว่าบางทีอีเวนต์ก็จะรวมถึงกิจกรรมพิเศษ อย่างเช่นกิจกรรมจัดแจก กิจกรรมชงชิม หรือว่ากิจกรรมคอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้นะคะ คือเยอะมากจริงๆนะคะทุกคน ซึ่งมิ้นท์เข้าวงการเนี่ยมาตั้งแต่ช่วงม หก ทำให้มิ้นไม่สามารถพูดได้เหมือนกันว่าจะเข้าวงการนี้ยังไง คือต้องบอกก่อนว่าอยู่วงการนี้จะต้องมี connection ที่ดี ซึ่งพอเราได้ไปทำงานหนึ่งแล้ว แล้วถ้าเราทำงานดีอย่างเงี้ยเขาก็จะชวนเราไปเรื่อยๆ ซึ่งอีเวนท์ที่ผ่านมาก็มินได้ไปทำแค่สองงานนะคะ งานหนึ่งทำสี่วัน อีกงานหนึ่งมินทำยาวแปดวันนะคะ ซึ่งอีเวนต์ล่าสุดเดี๋ยวมินก็จะมาแทรกให้ดูในคลิปคลิปนี้นะคะ มินก็ได้ถ่ายบรรยากาศการทำงานของมินในบางมุมบางช่วงนะคะ มาให้ได้ดูกันในช่วงระยะเวลาแปดวันที่มินไปทำงานที่เมืองทองธานีนะคะ ทุกคน ถ้าหลายคนได้ติดตามก็จะรู้ว่ามินน่ะไปทำงานที่เป็นเกี่ยวกับเอ่อ exhibition หรือว่างานจัดแสดงอาหารนะคะ หรือมีชื่อเรียกว่า THAIFEX Anuga นะคะ ซึ่งจริงๆก็มีหลายบล็อกเกอร์หลายบล็อกเกอร์เขาก็ไปถ่าย ถ่ายทำถ่ายคลิปวิดีโอกันในงานนี้เยอะมากเลยนะ ซึ่งมินก็เจอเหล่าคนดังเหล่าดารา แล้วก็มีเชฟ celebrity chef เยอะแยะมากมายเลยที่แบบเราได้เจอทุกๆปี แต่ว่างานปีเนี้ยสเกลมันเล็กลง เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่มินทำอยู่ช่วงนี้ แต่ทุกคนจะบอกว่าความแตกต่างระหว่างอีเวนต์ในช่วงนี้ กับอีเวนต์ในช่วงปกติที่มินทำแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงทุกคน เพราะว่า ก่อนที่มินจะไปบินไปเป็นแอร์เนี่ย มินน่ะได้ทำอีเวนต์แบบหัวระเบิดแบบ คือยุ่งมากแล้วเราก็รวยมาก ต้องพูดคำนี้คือยุ่งแล้วเราก็แบบเก็บเงินไม่มีเวลาที่จะพักเลยทุกคนต้องพูดอย่างนี้ แต่พอเรากลับมาเนี่ยเรารู้ตัวแล้วว่างานอีเวนต์เนี่ยมัน drop ลงมาก คือจากงานอีเวนต์ที่เดือนหนึ่งเราทำแบบอย่างน้อย ห้า งานอะห้างานนี่เราทำแค่ สิบห้า วันเท่ากับเงินเดือน พนักงานประจำทั่วๆไปเลยนะ อันนี้คือไม่ได้เปรียบเทียบนะ แต่ว่าพูดให้ฟังถึงฐานเงินเดือนนะคะทุกคน ประมาณเนี้ยคือมิ้นเลยชอบอาชีพแบบนี้มากกว่า เพราะว่ามันมีความยืดหยุ่น แต่ความมั่นคงก็ต้องบอกเลยว่าคนที่ทำงานประจำจะมั่นคงกว่านะคะทุกคน มันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป ถ้าแบบใครสนใจงานเรื่องเนี่ยเดี๋ยวมิ้นจะมาพูดให้ฟังเป็นคลิปคลิปเดียวเกี่ยวกับงานอีเวนต์เลยนะ แล้วก็ประสบการณ์งานอีเวนต์เนี่ยที่มิ้นได้ทำมาตลอดแบบสี่ปีกว่ากว่าจะไปเป็นแอร์เนาะ กลับมานี้ ครั้งเนี่ยเราทำแต่กับอีเวนต์คนไทยบริษัทคนไทยที่เรายังติดต่อกันอยู่ แล้วก็พอจะมีอีเวนต์ให้เราทำบ้าง กันยาที่ผ่านมาเราเลยมีงานอีเวนต์แค่สองอีเวนต์เราเลยตกใจมากเหมือนกัน คือสองอีเวนต์แต่ว่าเป็นการทำงานประมาณ สิบสอง วัน อันนี้ก็ยังดีที่แบบ ยังกอบกู้สถานการณ์นี้ในชีวิตของมิ้นขึ้นมาได้เนาะ เพราะฉะนั้นก็มันถือว่าน้อยแล้วก็สะเทือนวงการคนทำอีเวนต์ฟรีแลนซ์มากๆเลยทุกคน นั่นแหละ นอกจากนั้นที่มิ้นทำอีเวนต์อาชีพอาชีพต้องเรียกว่าอาชีพหลักของมิ้นในตอนนี้ไม่ใช่อีเวนต์แล้ว คือการสอนหนังสือนะคะ อาชีพหลักตอนนี้เป็นการสอนหนังสือ ส่วนอาชีพรองคือการทำงานอีเวนต์ กลายเป็นว่ากลับตาลปัตรแบบนี้ไป ซึ่งสอนหนังสือเนี่ยมิ้นก็สอนอยู่วิชาอังกฤษแล้วก็จีนนะคะทุกคน มิ้นก็จะมีการสอนแบบสอนเสริมจากในห้องเรียน สอนด้านการพูดก็คือ conversation หรือว่า speaking แล้วก็จะมีสอน grammar ไวยากรณ์ แล้วก็มีสอนแบบให้ไปสอบนะคะ อย่างหลายๆ คนที่กำลังจะ สอบ admission เข้ามหาลัย เขาก็อยากมาติว แกด Eng อะไรแบบนี้ แล้วก็อาชีพเสริมอีกอย่างหนึ่งที่มินทำนะคะ มีหลายอย่างมากเพราะว่าเป็นคนแบบอยู่ไม่นิ่งอ่ะ ก็คือเอ่อการเป็นนักแปลค่ะทุกคน ก็มินได้ทำแปลเอกสารจุกจิกจุกจิกก็คือเราหาตามเว็บไซต์นะคะ ว่าเขาจะมีแบบมาจ้างเราแปลอะไรยังไงนะคะ แล้วก็หางานพวกเนี้ยมีทั้งจาก Indeed แล้วก็มีทั้งจาก JobsDB นะคะ มีทั้งงานสั้นงานยาว แล้วก็มีทั้งกลุ่มในเพจ Facebook นะคะ แล้วก็ไปตามหากันมาจากตรงนั้น แล้วก็งานอดิเรกของมินอีกอย่างหนึ่งมินก็นำน้ำจากที่ร้านกาแฟของมินนะคะ ที่ตั้งอยู่ที่โชคชัยสี่นะคะ ก็คือร้านนี้เลย ซึ่งมินก็ได้นำน้ำจากที่ร้านเนี่ยมาตีแบรนด์เป็นของตัวเอง ชื่อแบรนด์ว่านางฟ้าขายน้ำนะคะ ก็เป็นชื่อที่แบบฮามาก คือคุณแม่มินเป็นคนคิด แล้วก็ใช้โลโก้เป็นแบบว่าเหมือนชุดแอร์นิดนึงนะคะ ทุกคนก็เอาไว้ทำเป็นงานอดิเรกค่ะ เพราะว่า เวลาที่มินว่างมินก็จะไปออกบูธนะคะ ทุกคน แต่ว่าเวลาไม่ว่างก็คือเวลาไปสอนหนังสือหรือว่าเวลาไปตามสถานที่ไหนต่างๆมินก็จะเปิดรอบ pre-order แล้วก็เป็นคนไปจัดส่งเองนะคะ ทุกคน ก็นั่นแหละรู้สึกว่าตัวเองอยู่นิ่งไม่ได้นะคะ <laughs> ก็เลยต้องทำนู่นทำนี่ มีงาน job เสริม job อดิเรกไปมากมายหลากหลายนะคะ อย่างที่ทุกๆคนแบบเห็นกันใน ไอ จี เนาะ แล้วก็ มินก็ plan อีกหลาย ๆ อย่างเลยว่าอาจจะมีเปิดโปรเจกต์สอนเออการเตรียมตัวเป็นลูกเรือนะคะ ก็เดี๋ยวติดตามกันได้นะคะทุกคน วันนี้ก็เลยอยากมาอัปเดตให้ทุกๆคนได้ดูกันคร่าว ๆ เนาะ แล้วก็ก่อนจากกันไปเดี๋ยวมินจะ เปิดคลิปให้ดูนะคะ ที่มินอัดไว้ในช่วงที่มินทำงานไทเฟกซ์อนุกานะคะ หรือว่างานเหมือนมหกรรมอาหารเครื่องดื่มนะคะ เดี๋ยวมินก็จะให้เพื่อนๆทุกคนได้ไปดูกันเลยเนาะโอเค ไปดูเลย ตอนนี้เราก็นั่งกันอยู่ในบอนชอนนะคะทุกคน คือวันเนี้ยงานวันเนี้ยมันไม่ได้แบบอะไรเยอะแยะมาก คือมันจะเป็นวัน set up วันที่ brief เรื่องต่างๆมากมายนะคะ ก็จะเป็น สอง วันแรก และหลังจากนั้นอีก หก วันหลังนะจะเป็นการทำงานจริง ๆ ก็นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าจะวุ่นแค่ไหน แต่ว่ากะว่าจะอัด vlog เก็บไว้เป็นสั้นๆ เป็นบางมุมบางตอนนะว่าแบบมาทำอะไรบ้างนะ ตอนเนี้ยมิ้นอยู่ฝั่งตรงข้ามกับ Challenger Hall นะคะ ก็มาตระเวนซื้อของตามที่บอสเขาสั่งมาว่าเออเขาอยากเอาพิซซ่าอยากเอาบอนชอนเนี่ยไปให้กับ staff อีกกลุ่มหนึ่งนะคะ มินก็มาดำเนินเรื่องให้ คือหลักๆ แล้วงานเนี่ยมินมาเป็นเหมือน runner มาเป็นเหมือนเหมือน exclusive staff ให้กับทางทีม สอง ทีมที่อยู่คนละที่ คือทีมหนึ่งเนี่ยเขาติดเขามาไม่ได้เขาอยู่ที่สิงคโปร์ซึ่งจริงๆเขามาทุกปี แต่อีกทีมหนึ่งเนี่ยเป็นทีมคนไทยนะคะ ก็นั่นแหละด้วยความที่เราพูดภาษาได้ ขอบคุณค่ะ แต่วางไว้ได้เลยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ด้วยความที่เราพูดภาษาได้ใช่ป่ะ เออ เราก็จะประสานงานกับทางทีมสิงคโปร์เป็นภาษาอังกฤษ แล้วเราก็ประสานงานกับทีมพี่คนไทยทางนี้ ว่าแบบ เออมีอะไรเกิดขึ้นแล้วเดี๋ยวเราต้องแก้ปัญหาอะไรยังไงบ้างนะคะทุกคน ตอนนี้ออเดอร์บอนชอนมาแล้ว เดี๋ยวมิ้นจะเดินเอาของพวกนี้นะคะ ไปให้กับทางเอ่อ Impact Office นะคะ ก็คือเป็นทางพี่ staff ของทาง Impact เนาะ เดี๋ยวไปกัน วันนี้คือไม่ค่อยยุ่งเลยทุกคนแบบ แบบเป็นวันชิลๆสบายๆ เพราะว่าเราเข้าไป set up ทุกอย่างเข้าไปคุยงานนู่นนี่นั่นนะคะ ว่าเราต้องทำอะไรบ้างเนาะ ตอนนี้ฝนตกปรอยๆแล้ว โอเค เดี๋ยวเราเดินดูของกันไปก่อน ไปค่ะ นี่เมื่อกี้เราขึ้น เอ่อบันไดเลื่อนจากสุดทางนู้นเดินยาวมา ตอนนี้อยู่หน้าห้องนี้นะคะ รอคนเขามา pick up ของแล้วไม่รู้เขาไปไหน ทุกคนคือคนที่ทำงานอีเวนต์น่ะจะเข้าใจดีเพราะว่า วันที่เรา set up กันใช่ปะ เขาจะไม่เปิดแอร์ในห้องในหอประชุมใดๆทั้งสิ้น แล้วคือดูเหงื่อดิ มันร้อนมากร้อนแบบร้อนอบอะ เออ เพราะว่ามันก็เป็นอากาศด้านนอกแล้วฝนมันตกด้วยไงอากาศมันชื้น ตอนนี้ด้านหน้าของเราอะเขากำลัง โอ้ยเขากำลังต่อเติม อ่าไม่ใช่ต่อเติมเขากำลัง set up บูธนะคะ แล้วก็โครงสร้างต่างๆของงานจัดแสดงนะ จริงๆแล้วด้านในเนี่ยคือแบบกำลัง set up กันยิ่งใหญ่มาก แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะถ่ายให้ดูพรุ่งนี้เนาะ เพราะว่าพรุ่งนี้มันจะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างตอนนี้เขามีแต่การขนของเข้ามาใน hall นี่เดี๋ยวถ่ายให้ดูกัน นี่นะคะก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้เลยงานที่มินมาทำ คือมันใหญ่มากนะคะ เรากิน Challenger จาก hall หนึ่งถึง hall สามด้านบนนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีด้านในตัว hall นี้ด้วย เดี๋ยว แต่ว่าคือเรายังเข้าไปไม่ได้ เพราะว่าเขายังวุ่นกับการ เอ่อ การแบบว่าก่อร่างสร้างบูธกันอยู่นะคะ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะเดินไปห้อง briefing แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับไปกินข้าวกลางวันก่อน เดี๋ยวตอนนี้เราจะมานั่งคุยงานนะคะ ในห้อง meeting แต่ว่าเรามานั่งคุยคนเดียวเพราะเราต้องโทรคุยกับบอส ไม่มีใครอยู่เลยในนี้คืองงมาก ตอนนี้มินเข้ามานั่งในห้องประชุมแล้ว ซึ่งไม่มีใครประชุมกับเรา เราจะประชุมผ่านออนไลน์กันนะคะ เดี๋ยวมินจะโทรคุยผ่านโทรศัพท์ แล้วก็ตอนนี้เรามีพวกเอกสาร briefing อะไรต่างๆแล้ว เดี๋ยวมินจะโทรคุยกับทางนู้นแล้ว Yes, got it.
It's uh, based on first come first served basis.
Ah, okay.
Arrival time is uh, based on, I mean, subjected to traffic and weather conditions.
Yes. ทุกคนจริงๆวันนี้ยังไม่ได้ยุ่งมากขนาดนั้น ก็มินเพิ่งเข้าไปเช็คบูธเช็คอะไรต่างๆนานามากมายใน hall สาม hall นะคะ ซึ่งข้างในถ่ายไม่ได้ มินเลยแค่ถ่ายมาบางส่วนที่มินสามารถถ่ายได้ แล้วก็ที่ว่างก็ถ่ายถ่ายมาให้ดูก่อน ตอนนี้เดี๋ยวจะเป็นเวลาบ่ายสามโมงแล้ว เดี๋ยวเราจะมี brief ใหญ่กับทางทีม staff อีกทางนึงนะคะ เหนื่อยมากเลย เหงื่อออกเหมือนไป cardio มาเลยอะไม่ได้ออกกำลังกาย แต่ว่าทำงานก็คือการออกกำลังกาย ไปค่ะ ไปค่ะ ดีค่ะ วันนี้เป็นเช้าวันที่สามของการมาทำงาน มีคุณปุกกี้นะคะ คุณแม่ของฉันตามมาส่งด้วยวันนี้ คือจริงๆ คุณแม่เนี่ยมานอนด้วยกันกับที่มินที่เมืองทอง ทุกวันเลย ก็คือมินอะมานอนค้างที่ตรงคอนโดป๊อปปูล่าเมืองทองนะคะ เพราะว่ามันสะดวกต่อการมาทำงาน แล้วมินก็คือเดินมาทำงานทุกเช้า <laughs> มันประหยัดค่ามอไซค์มาเดินเข้าทะลุด้านหลังนะคะ ทางที่เรากำลังจะเดินเข้ามันเคยเป็น canteen เก่า ซึ่งพอเรามาทำงานบ่อยๆ แล้วก็จะเริ่มรู้ทางทะลุทางลัดนู่นนี่นั่นไปเรื่อย เราจะเดินทะลุจากฝั่ง Impact ไปฝั่ง Challenger Hall นะคะ
อันนี้คือทางออก วี ไอ พี เวลามิ้นทำงานเนี่ยมิ้นก็เนี่ยรถมาส่งวี
ทางออก วีไอ
ไอ พี
พี ตรงนี้
รถมาส่ง วี ไอ พี ตรงเนี้ย
งานที่นี่ แปด วันเต็มเลยนะคะ ก็เลยต้องเตรียมตัวมานอนตั้งแต่ก่อนวันงานแล้วก็หลังวันเลิกงาน ตอนนี้เราอยู่หน้า Impact นะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะข้ามไปฝั่ง Challenger Hall เหนื่อยมากเพราะว่าเดินแล้วอากาศร้อนมากเลย แล้วเราใส่เสื้อแขนยาว Oh my god เออ ร้อน งานเราเริ่มวันนี้ เก้าโมงนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา แปดโมงครึ่งนะคะ เราก็มาถึงก่อนเวลาเหมือนเดิม เดี๋ยวเราจะเข้าในตัว Challenger กันไปแล้ว ทุกคนวันนี้เป็นวันที่สามของการทำงานใช่ป่ะ เราก็เริ่มยุ่งขึ้นมาทุกวันทุกวันทุกวัน แล้วก็ ดูเหงื่อมินดิ ก็คือวันนี้เราตรวจสอบความเรียบร้อยของบูธเหมือนเดิม แล้วก็มินก็ตาม set up พวกป้ายพวก signage ต่างๆนะคะ แล้วก็ ดูเรื่องเกี่ยวกับแล็ปท็อปอะไรเงี้ยมินจะต้องไป set up บางบูธที่เราต้องดูแลเป็นพิเศษเนาะที่ทางบูธที่ทางสิงคโปร์เขาไม่ได้มาดูแลด้วยตัวเองนะคะ ก็ตอนนี้มิน set up ตรงบูธ information เสร็จแล้ว เดี๋ยวมินจะต้องกระจายไปตามจุดที่เขาแบบต้องการนะคะ โอเค เราก็เลยมานั่งพักเหนื่อยแป๊บนึง เดี๋ยวเราจะเดินไปดูความเรียบร้อยของบูธด้านในงานเหมือนเดิมนะคะ นั่นแหละก็ไม่ได้ถ่าย ไม่ได้ถ่ายแบบทุกขั้นตอนของการทำงาน แต่ว่าก็ถ่ายเก็บๆไว้ กระจุกกระจิกให้ดูนะคะ ว่าเราทำอะไรบ้าง แต่จริงๆแล้วเรายุ่งทั้งวันเลยนะคะ นั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมเราถึงถ่ายบางส่วนให้ดูไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันก็ เป็นส่วนที่แบบเราไม่อยากถ่ายลง <laughs> โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะต้องเอาพวก standee ที่เราทำไว้เนี่ย ไปตั้งตาม ไปตั้งตามจุดต่างๆนะคะ ที่เขาต้องการ ค่ะมีหลายอันมากเลย สวัสดีค่ะ จริงๆเราจะคลิปมาวันเป็น Trade Day แล้ว เพราะว่าเรายุ่งๆมากเลยช่วงนี้ สามวันแรกเราจะเป็น Trade Day นะคะ ก็คือจะเป็นวันที่ ออกแนวแบบคุยธุรกิจ แล้วก็ยังไม่ได้เป็น Public Day ที่สามารถเปิดให้คนเข้ามาซื้อซื้อของภายในงานได้นะคะ ซึ่งมันยุ่งมากจนเราไม่ได้ถ่าย vlog ไม่ได้ถ่ายอะไรเก็บไว้เลยนะคะ ตอนนี้เรามาทำงานแล้วก็เป็นเวลาแปดโมงกว่าๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าตึกไป เราจะเข้า hall นี้นะคะ Challenger Hall ไป รายงานตัวแล้วก็ จะเริ่มทำงานแล้วค่ะ ไปแล้วก็ ไป คนเดินงานเยอะมากจ้า ตรงนี้จะเป็นจุด Food and Technology แล้วก็มีเอ่อ Food Service นะคะ ซึ่งคนประปรายไม่ได้แบบเยอะเหมือนฮอที่เขา hard sell วัตถุดิบกัน แต่ว่าก็คือ คนที่ทำอุตสาหกรรมหรือว่าทำบริษัทด้านอาหารด้านอะไรเขาก็จะมาดูงานดูอุปกรณ์ดูวัตถุดิบกันตรงนี้ได้ คืออันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ ของการทำงานที่ ไทเฟกซ์อนุก้านะคะ ซึ่งวันแรกๆเรายังถ่ายใน hall ไม่ได้เพราะว่า เขาเป็นเอ่อ trade day นะคะ ก็คือเป็น วันเจรจาธุรกิจค่ะ ซึ่งเรายังแบบ ยังไม่สามารถถ่ายรูปถ่ายอะไรได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เป็น Public แล้วมีเมื่อวานกับวันนี้สองวันเท่านั้นที่เป็น Public เปิดให้คนข้างนอกได้เข้ามาช็อปได้เข้ามาดูงานกันนะคะ ก็เลยแบบถือโอกาสถ่าย vlog ได้แล้วนะคะทุกคน ซึ่งงานที่มิ้นมาทำเนี่ยมิ้นทำโซโล่ยาวแปดวันเลย ตั้งแต่วัน set up เย็นวันงานจริงห้าวันนะคะ ก็ถือว่าเป็นงานที่ค่อนข้างยาวนะคะ เป็นงานอีเวนท์ที่ค่อนข้างยาว ตอนนี้ก็เดี๋ยว เดินดูบูธเดินตากแอร์ไปเรื่อยๆ แล้วก็จริงๆ ช่วงเย็นมิ้นก็จะยุ่งอีกทีนะคะ เพราะว่าจะต้องไปจัดการเอาโน้ตบุ๊กจากบูธหนึ่งคืนมานะคะ แล้วก็ติดต่อประสานงานอะไรอีกนิดหน่อย แล้วก็เลิกงานแล้ว ก็ไม่ได้แบบมีอะไรมาก คนเยอะมาก คือขายกันเก่งมาก วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน คือแบบทุกคนจะเห็นความแออัดของงานแบบ แน่นมาก เราจัดกันสามฮอลล์นะคะ เป็นฮอลล์แบบ Challenger สามฮอลล์คือแน่นไปด้วยคนมากวันเนี้ย คุณมัมมาป่วนในงานนะคะ งานจะเลิกแล้ว คุณมัมต่อแถวซื้อโออิชินะคะ เป็นเกี๊ยวซ่ากับทาโกยากิ ตอนนี้เราใกล้จะเลิกงานแล้วคุณมัมก็เลยมาเดินซื้อขนม แต่เป็นตังเรานะคะ <laughs> แล้วก็เกี๊ยวซ่งเกี๊ยวซ่าอ่ะ กินไป เซลกันมากจ้าในงานคือแบบ ตอนนี้จะเป็นช่วง hard sell แล้วนะคะ เพราะว่าอีกครึ่งชั่วโมงเราจะปิดงานแล้วเนาะ คนเยอะมาก <laughs> เซลสุดๆจ้า สวัสดีค่ะทุกคนและแล้ววันนี้ก็มาถึงนะคะ วันที่เราต้องกลับบ้านกันแล้วนะคะ ก็คือเป็นวันสุดท้ายของงานแล้ว แล้วก็ทุกครั้งที่เป็นวันสุดท้ายเราจะรู้สึกเศร้าๆ เหงาๆ แล้วก็โหวงๆนิดนึง เพราะว่าเรามาอยู่ที่นี่ตั้งเป็นอาทิตย์เลยนะคะ แล้วก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะกลับกรุงเทพแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าคืนนี้เราจะนอนกันอีกคืนหนึ่ง แล้วก็เราก็ได้แยกย้ายกับพี่ๆสตาฟที่เรามาทำประจำกันทุกปีนะคะ เราก็กอดลากับทุกๆคนแล้วเรารู้สึกว่าเราแบบ คิดถึงทุกๆคนมากๆเลย ก็เดี๋ยวรอเจอกันอีกทีปีหน้านะคะ นี่เขากำลังรื้อป้ายงานออกเลย <laughs> นี่คุณแม่เราเห็นไหม เดินตามมาติดๆเลย ตอนนี้เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินกับคุณแม่นะคะ แล้วก็ ขึ้นหอนอนแล้ว เพราะว่าเราเพลียๆแล้วเราเหงื่อออก คุณชนิดาคะ คุณอยากกินอะไรคะ เอาถามไปต่อ เอาเป็นว่าขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะทุกคน vlog นี้อาจจะไม่ได้มีอะไรมาก แต่ว่าอย่างน้อยคิดว่าทุกคนน่าจะได้เห็นบรรยากาศการทำงานอีเวนต์ของมิน ไม่มากก็น้อยนะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามช่อง LALALACE นะคะ เดี๋ยวมีงานไหนที่พอถ่ายลงได้อีกจะมาถ่ายให้ดูเนาะ bye bye ก่อน